ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง
ครับสวัสดีครับ คืนนี้มาหัวค่ำเป็นพิเศษเลย3 ทุ่มยังไม่ครึ่งเลยเนี่ย ปกติโน่นแหละครับ5 ทุ่มเที่ยงคืน ตอนนี้บรรดา คนที่ติดตามผมปราศัยก็ปรับตัวกันไม่ทัน เพราะว่าเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยนะครับ แต่อย่างที่สัญญากันไว้กับบรรดา พี่น้องมวลมหาประชาชนก็คือว่า ในสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้เริ่มต้นพูดถึงเรื่องของ ระบบธรรมาภิบาลหรือความไม่โปร่งใส ในเรื่องพลังงานปตท.กับระบอบทักษิณ ซึ่งผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งใจเอาไว้เลยว่า ไว้มาพูดมาจากัน ในตอนท้ายๆของการต่อสู้ เพราะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วภายหลังจากที่การปฏิวัติประชาชน ดำเนินการไปจนสำเร็จแล้ว การสร้าง ความสุจริต การสร้างธรรมาภิบาลในประเทศนี้ ต้องเกิดกับเรื่องพลังงานด้วยครับพี่น้องครับจึงจะเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ผมสัญญากับพี่น้องว่า ในอาทิตย์นี้เนี่ย ไม่ว่าช่วงก่อนกำนันหรือหลังกำนันก็ดี จะมีคนขึ้นมาพูดเรื่องพลังงานเรื่องปตท.เรื่องระบอบทักษิณ ความจริงแล้วเราเตรียมไว้อีกคนหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เนี่ย ท่าน มีอุบัติเหตุเล็กน้อยเลยเลื่อนไปเป็นวันพฤหัส ผมก็มาพูดวันนี้ก่อน วันพรุ่งนี้ หลังจากลุงกำนันพูดจบ จะมีเรื่องพลังงานเรื่องปตท.กับระบอบทักษิณต่อกันทันทีโดยวันพรุ่งนี้คนที่จะมาปราศัยคือคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีครับพี่น้อง และวันพุธ ผมก็ติดต่อทาบทามกันเอาไว้แล้ว เป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่องพลังงานเรื่องปตท.เป็นอย่างดี ท่านจะมาพร้อมนักวิชาการ ท่านเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ดูแลเรื่องเศรษฐกิจคือคุณกอบศักดิ์สภาวสุขครับพี่น้องในวันพุธ ในวันพฤหัสก็จะมีศุกร์ก็จะมีไว้ค่อยๆเปิดค่อยๆขยายกันไป แต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เราจะพูดกันถึงเรื่องพลังงานเรื่องปตท.เรื่องระบอบทักษิณ ในทุกแง่มุมอย่างลึกซึ้ง แต่ก่อนที่ผมจะลงลึกเรื่องพลังงานครับ สักครู่นี้สงสัยกำนันจะลืมไป ว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนยังไม่จบสิ้น เมื่อวานได้พัก1วันวันอาทิตย์ วันเสาร์เรามีประชุมใหญ่กปปส.ทั่วประเทศ วันนี้เป็นวันหยุดราชการชดเชยหยุด1วัน วันพรุ่งนี้เริ่มแล้ว พี่น้องเราจากลุมพินีครับพรุ่งนี้ล้อหมุนตอน 10 โมงพี่น้องครับเจอกันที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ร6ที่ด้านหน้าตรงนี้ครับ ส่วนจะไปที่ไหน <laughs> ยังไม่บอก ไว้พรุ่งนี้แล้วจะรู้ เอาไว้เหลิมมันคิดซะหน่อย ได้ตั้งรับกันไม่ถูก ผมกลับมาเรื่องที่สัญญากับพี่น้องครับว่า เราจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องระบอบทักษิณ เพราะวันนี้ กำนันได้พูดกับพี่น้องอย่างชัดเจนครับว่าการต่อสู้ของเรานั้น มีเป้าหมายคือการโค่นล้มระบอบทักษิณอย่างขุดรากถอนโคนใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะวันนี้ เหตุการณ์ทุกอย่างได้พิสูจน์แล้ว ว่าระบอบทักษิณนั้น เป็นระบอบที่เข้ามาทำลาย ตั้งแต่คุณธรรมพื้นฐานของระบบราชการ ทำลายคุณธรรมพื้นฐานสังคมไทย ระบอบทักษิณเข้ามามีการกอบโกยทุจริตโกงกินทุกชนิด มีการหาผลประโยชน์เข้าตนเข้าพวก มีตั้งแต่การแก้กฎหมาย มีตั้งแต่การออกกฎหมายเพื่อประโยชน์กับตัวระบอบทักษิณเอง มีตั้งแต่การเข้าไปแทรกแซง อำนาจนิติบัญญัติด้วยการค่อยๆกลืนสภาไปทีละน้อยทีละน้อย แล้วในที่สุดระบอบทักษิณก็ทำให้สภากลายเป็นสภาทาสใช่ไหมครับพี่น้อง แถมยังไปถึงวุฒิสภาด้วย ระบอบทักษิณ ยังส่งโคลนนิ่งของตัวเองคือยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปกุมอำนาจฝ่ายบริหาร แล้วให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้อำนาจทางการบริหาร ในการแต่งตั้งคนของตัวเอง ให้ไปอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญต่างๆ จนระบบราชการนั้นถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ผลของงานแต่ค่าของคนอยู่ที่คนของใครครับพี่น้อง ระบบราชการจึงระส่ำระสาย ในสัปดาห์ที่แล้ว ผมบอกกับพี่น้องว่า ทักษิณเมื่อยามมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก ในปี 2544 นั้น มาด้วยความแรงอย่างยิ่ง คนทั่วไปจะจำทักษิณได้ จากนโยบายที่เขาโฆษณาดังมากในเวลานั้น นั่นก็คือกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้าน รักษาทุกโรค30 บาทและพักชำระหนี้5 ปี แต่สิ่งนั้นเป็นประชานิยม ที่เป็นเสมือนกับน้ำผึ้ง ที่ฉาบเคลือบมาบนขนมระบอบทักษิณ ให้คนกินแล้วติดใจแต่เนื้อในระบอบทักษิณคือยาพิษทั้งหมดต่อสังคมไทยครับพี่น้อง ทักษิณเข้ามาครั้งแรกๆในช่วงต้น จึงสร้างความฮือฮาด้วยการบอกว่า เขาเป็นคนรวยที่ไม่โกง ต้องการจะทำให้เศรษฐกิจประเทศนี้มันเติบโต เขาบอกว่าเศรษฐกิจระดับล่าง จะเติบโตได้ด้วยการให้เงิน และการเข้าถึงแหล่งทุนกับคนยากคนจน แล้วเขาก็เอางบประมาณแผ่นดิน ไปให้หมู่บ้านละล้านหมู่บ้านละล้านทั่วประเทศให้คนกู้กันคนละ 20,000 บาทไม่เกินอย่างเบิกบานทั่วประเทศเป็นเงินนับ 7-8 หมื่นล้านบาทโดยที่เงินเหล่านั้นที่สุดแล้ว มีผลวิจัยออกมาชัดว่านำไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคและจำนวนมากคือซื้อโทรศัพท์มือถือครับพี่น้อง 30 บาทรักษาทุกโรค ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องคุณภาพการรักษา และพักชำระหนี้5 ปีก็ไม่ได้เป็นการแก้หนี้อย่างยั่งยืน แต่ทักษิณโฆษณาอีกบอกว่าถ้าจะให้เศรษฐกิจโตกว่านี้ ประเทศไทยต้องนำเอาสินทรัพย์ asset ที่มีในประเทศนั่นคือรัฐวิสาหกิจ คำว่ารัฐวิสาหกิจนั้นหมายความว่า เป็นกิจการทำกำไรที่รัฐเป็นเจ้าของ ทักษิณบอกว่าต้องเอารัฐวิสาหกิจทั้งหลายมาแปรรูปเสีย คำว่าแปรรูปก็คือเอาสินทรัพย์รัฐวิสาหกิจมาตีเป็นมูลค่าหุ้น แล้วทักษิณก็เอาหุ้นเหล่านั้นไปขายในตลาดหลักทรัพย์ อ้างว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับรัฐวิสาหกิจ แต่โดยความเป็นจริง เมื่อรัฐวิสาหกิจเหล่านั้น ถูกตีมูลค่าเป็นหุ้นไปแล้วและขายในตลาด ใช้กฎหมายบริษัทมหาชนมาดำเนินการรัฐวิสาหกิจเหล่านั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นกิจการด้านสาธารณูปโภคและการดูแลพี่น้องประชาชนกลายเป็นบริษัททำกำไรและไม่ได้คิดถึงประชาชนแต่คิดถึงกำไรและผู้ถือหุ้นครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ทักษิณทำ คำถามมีอยู่ต่อไปว่า ตลอดที่ทักษิณมาเป็นนายกครั้งแรกเขาแปรรูปไปกี่บริษัท ที่ฮือฮาที่สุดนั้น เขาแปรรูปทั้งหมด5บริษัทแต่ฮือฮาที่สุดคือแปรรูปการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยกลายเป็นบริษัทปตท.ครับพี่น้องนี่เป็น1 ใน 5ที่ครึกโครมที่สุด ถามว่าทำไมปตท.เป็นอันแรกพี่น้องครับ เพราะปตท.เป็นกิจการที่ผูกขาดด้านการดำเนินเรื่องพลังงานระหว่างเรื่องแก๊สซึ่งขุดได้ในอ่าวไทยกับกิจการด้านน้ำมันซึ่งการปิโตรเลียมซื้อน้ำมันมาและขายให้กับโรงกลั่นเมื่อเป็นปตท.โดยตัวเองเป็นผู้กำหนดราคา แต่ก่อนการปิโตรเลียมเป็นของรัฐ 100% พอแปรรูปปั๊บ รัฐถือหุ้น 51% กองทุนวายุภักษ์ในกระทรวงการคลังถืออีก 15% เป็น 61% อีก 39% เป็นของเอกชนทั้งสิ้นและการขายหุ้นปตท.ในยุคทักษิณใช้เวลาขาย 77 วินาทีคนถือหุ้นส่วนใหญ่เป็นคนในกลุ่มพรรคพวกเพื่อนฝูงทักษิณชินวัตรทั้งสิ้นพี่น้องครับ ตลอดเวลาที่ทักษิณแปรรูปปตท.มาปตท.กำไรเริ่มจาก 20,000 ล้าน ประชาชนซื้อน้ำมันถูกกว่านี้ซื้อแก๊สถูกกว่านี้ มาวันนี้ปตท.กำไรครับเท่าไหร่แล้วครับ แสนกว่าล้านบาทแล้วเราเติมน้ำมันแพงขึ้นหรือถูกลงครับพี่น้อง เราซื้อแก๊ส ถูกลงหรือแพงขึ้นครับพี่น้อง แล้วปตท.กำไรมากขึ้นหรือลดลงครับพี่น้อง ชัดเจนมาก ผมจึงมีกราฟตัวหนึ่ง ที่จะบอกว่าที่ทักษิณแปรรูปปตท.เนี่ยมันลึกซึ้งมาก วันนี้จะมาอธิบายเฉพาะเบื้องต้น พรุ่งนี้มาลืนจะลงลึกไปทีละเรื่อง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 พี่น้องจะเห็นเลยว่าอ๋อไอ้ระบอบทักษิณนี่นะ ถ้ามันกระโดดมาทำเรื่องพลังงานนี่มีหวังประเทศไทยครับกระดูกก็ไม่เหลือครับพี่น้อง ขึ้น powerpoint ตัวแรกที่ผมอธิบายสัปดาห์ที่แล้วทวนกันนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงในรายละเอียดครับพี่น้อง powerpoint ตัวแรกนั้น พร้อมไหมฮะ ขึ้น powerpoint ตัวแรกครับ ตั้งแต่ปี 45 ถึง 57 ถามว่าทำไม 45 ครับ 45 เป็นปีแรกที่ทักษิณแปรรูปบริษัทปตท.จากของรัฐ 100% กลายเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทมหาชนมีเอกชนก็มาถือหุ้น วันนี้ถ้าใครค้นว่า หุ้นอีก 39% เนี่ยเอกชนใครถือเนี่ยตามยากแล้วเพราะส่วนใหญ่เป็นกองทุนที่ถือหุ้นในนามนอมินีของคนอยู่เบื้องหลังซึ่งเอาเงินมาลงแล้วก็เอากำไรจากปตท.ส่งกลับเข้ามาในกองทุนและคืนกลับผู้ถือหุ้น วันนี้ มีคนทำบอกว่า ระบอบทักษิณเนี่ย ทำสองขา ขาหนึ่ง มาเป็นรัฐบาล มีน้องสาวคือยิ่งลักษณ์ดูแลงบประมาณหลวงปีละ 2.5 ล้านล้านบาท ควบคุมบริหารราชการแผ่นดิน แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการทั้งหลาย สั่งให้ใครเป็นอะไรก็ได้ข้ามหัวคนนั้นคนนี้จนกระทั่งมีกรณีถวิลเปลี่ยนสีมาแล้ว แต่ทักษิณนั้นใช้อำนาจบริหารผ่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่งตั้งข้าราชการ ที่เป็นบริวารและพร้อม ที่จะทำงานรับใช้ระบอบทักษิณ โดยใช้วิธีการเลี้ยงดู ผ่านทางบริษัทที่เรียกว่าระบอบปตท.มีทั้งอยู่ในราชการ มีทั้งเกษียณไปแล้ว ใครที่เป็นคนทำงานให้เขา คนมีอำนาจที่อยู่ในระบอบทักษิณจะแต่งตั้งให้เป็นกรรมการ ถามว่าแต่งตั้งให้เป็นกรรมการแล้วได้อะไรครับโอ้โห เงินค่าตอบแทนรวมกันบริษัทเดียวประมาณ 3-5 ล้านบาทถ้าเป็นหลายๆบริษัทบางคนผมเคยบอกพี่น้องแล้ว รับเงินตอบแทนจากบริษัทที่เป็นกรรมการปีละอย่างน้อย40 ล้านบาทครับพี่น้องครับ40 ล้าน เพราะฉะนั้นจึงมีคนเปรียบเทียบว่า เมื่อเอายิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลคุมงบ 2.5 ล้านล้าน ตรงกลาง เป็นกลุ่มชินขอบซึ่งเสมือนกับเป็น เครือข่ายธุรกิจส่วนตัว ก็ใช้เลี้ยงคนครอบครัวและพรรคพวก แต่ทั้งสองขานี้ใครเป็นกรรมการใครเป็นข้าราชการที่ทำงานรับใช้ระบอบทักษิณและบริวารในกลุ่มชินขอบของทักษิณนั้น แทนที่จะใช้ธุรกิจส่วนตัวเลี้ยงดูคนเหล่านี้อย่างเดียว ระบอบทักษิณจะส่งคนทั้งจากชินขอบและจากรัฐบาลไปนั่งเป็นกรรมการในบริษัทปตท.และบริษัทที่เป็นบริษัทในเครือปตท.ซึ่งมีอย่างน้อย126 บริษัทครับพี่น้องครับ